ทีนี้มาถึงเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ ผลสำรวจอันนี้น่าสนใจมากครับท่านผู้ชมครับ โรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลกจนกระทั่งถึงในประเทศไทยและแม้แต่ในส่วนของอาเซียนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทำให้ผลสำรวจล่าสุดบอกว่าคนไทย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รายได้ลดแถมไม่มีเงินออมและที่หนักไปกว่านั้นคือเกือบหนึ่งในสามตอนนี้ เงินไม่พอจ่ายต้องกู้หนี้ยืมสินกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลสำรวจที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆและผมคิดว่ามันก็เป็นจุดนึงที่ทำให้หลายคนต้องเข้าใจแล้วนะครับว่าการวางแผนทางการเงิน การวางแผนจัดการกับภาระค่าใช้จ่ายหนี้สิน การบริหารจัดการผลตอบแทนที่จะนำเข้ามาเพื่อชดเชยรายได้และทำให้เกิดเงินที่จะคล่องสภาพในครอบครัวได้ดีพอ การวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับสต็อกของเงินสดหรือที่เรียกกันว่าสภาพคล่องเอาไว้เป็นตัว reserve สำคัญและตัวต่อไปที่ต้องมองคืออะไรครับวิธีในการหารายได้ในอนาคตแม้จะเกิดขึ้นจากแรงกดดันของวิกฤตต่างๆก็เป็นเรื่องสำคัญเห็นไหมฮะเราเห็นนะครับว่า Market Buzz นะครับเป็นรายงานฉบับหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเขาไปสำรวจกลุ่มประชากรจำนวน สองพัน รายทั่วประเทศนะฮะแล้วก็เป็นการสำรวจในช่วงของเมษายนก็คือเนี่ยช่วงนี้ของพีคๆกันเลยฮะช่วงที่มันมีการล็อกดาวน์กันเลยนะฮะแล้วก็ไปสำรวจอีกครั้งที่สองก็คือช่วงหลังล็อกดาวน์นะครับก็คือในช่วงสิงหาถึงกันยาสำรวจหลังล็อกดาวน์ก็จะชี้ว่าตอนนั้นเนี่ย รายได้ช็อกกับช็อตถูกตัดเปี้ยงทันทีเนี่ยนะครับเพราะว่ามีการปิดล็อกหมดเกิดอะไรขึ้น หลังล็อกดาวน์ก็จะมาดูครับว่าหลังจากนั้นมีการนำเอาเงิน ส่วนตัวและครอบครัวเข้ามาใช้บริหารจัดการเกี่ยวกับปากท้องและรายจ่ายของตัวเองเป็นอย่างไรนะครับผลปรากฏว่าผลสำรวจจาก Market Buzz ตรงนี้ออกมาแล้วทึ่งเลยนะฮะ ผลสำรวจที่ได้เป็นอย่างนี้ครับ คนไทยเนี่ยนะฮะได้รับผลกระทบจากรายได้ ค่าตอบแทนเกือบครึ่งของประชากรทั้งหมด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่มีรายได้และผลตอบแทนลดลงครับนะและเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ที่เคยได้รับก่อนสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ซะด้วยซ้ำไป เห็นไหมฮะผลสำรวจที่ทำออกมาเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือตอนนี้คนไทยเนี่ยนะครับ ทั้งรายได้และผลตอบแทนไม่ว่าที่ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจากการลงทุนของเครื่องมือทางการเงินไหนก็แล้วแต่เนี่ยทั้งสองตัวนี้นะครับลดลงหมดเลยนะครับตัวต่อมานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากผลสำรวจนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยบอกว่ามีการใช้จ่ายทุกอย่างยังเป็นไปตามปกติอ่า แต่ว่าอะไรที่เป็นรายจ่ายปกติยังมีอยู่นะฮะแต่ไม่มีเงินเหลือเก็บไว้เป็นเงินออมโอ้โห นี่แหละครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลสำรวจบอกว่ายังคงใช้จ่ายปกติแต่ไม่มีเงินเหลือเก็บเป็นเงินออม ท่านผู้ชมมองภาพออกไหมนั่นก็แสดงอะไรครับ รายจ่ายมันยังคงมีต่อเนื่องไม่สามารถปรับลดประเภทของรายจ่ายอย่างแรกไม่สามารถตัดตัดลดมูลค่าของค่าใช้จ่ายอย่างที่สอง มันก็เลยทำให้เงินที่จะเหลือเก็บเมื่อเน็ตสุทธิกันแล้วโดยเฉพาะขาเข้าก็คือรายได้ซึ่งบอกว่าลดลงทำให้ไม่มีเงินเก็บออมเลย ตัวต่อมาครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีความจำเป็นต้องเอาเงินออมไว้มาใช้จ่ายแล้วก็คือไปขุดกรุแล้วล่ะครับหรือว่าทุบกระปุกออมสินกันแล้วเนี่ยนะแต่ยังไม่มีความต้องการที่จะกู้ยืมเงินแบบสินเชื่อบุคคลอ่ะ กลุ่มนี้ก็ถือว่ายังปลอดภัยในระดับหนึ่งนะฮะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าต้องเอาเงินออกมาใช้แต่ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องกู้พวกประเภทเงินกู้ส่วนบุคคลเอาละแต่มันมาจบไอ้ก้อนสุดท้ายตรงนี้ครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยไม่มีเงินเหลือเพียงพอในการใช้จ่ายแล้วและตอนนี้ก็หวังจะกู้อย่างเดียวแล้วนะครับซึ่งมีทั้งกู้ทั้งสถาบันการเงินกู้ทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าขอยืมเงินจากครอบครัวหรือขอยืมเงินนอกครอบครัวซึ่งก็คือเพื่อน และที่สำคัญครับบทสำรวจที่บอกว่าแม้กระทั่งมีการนำสิ่งของออกไปจำนำเพื่อมาใช้จ่ายหรือเอามาตึงนะครับ โอ้โหนี่คือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงครับท่านผู้ชมครับถ้าดูออกมาเป็นตารางนี้เราก็จะเห็นชัดเลยนะฮะเนี่ยมีการเปรียบเทียบกันเพราะว่าเขาทำผลสำรวจในช่วงสองช่วงคือเมษายนคือช่วงล็อกดาวน์กับช่วงหลังล็อกดาวน์นะครับ ถ้าดูลงไปในรายละเอียดเราจะพบอย่างนี้ครับว่า สถานะสถานภาพการเงินคงที่นะฮะตอนสำรวจตอนล็อกดาวน์เนี่ยมีอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่การเงินคงที่พอมาสำรวจหลังล็อกเดียวหลังหลังล็อกดาวน์เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ การเงินคงที่นะครับต่อมาฮะไม่มีเงินเหลือเก็บเพื่อการออม ตอนล็อกดาวน์เมษายนเนี่ยมีอยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอมาหลังล็อกดาวน์ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเงิน ในการเก็บเพื่อการออมนะฮะต่อมาครับนำเงินออมที่มีอยู่ออกมาใช้สำรวจตอนล็อกดาวน์เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำเงินออมออกมาใช้ พอหลังล็อกดาวน์สิงหาถึงกันยาเนี่ยครับลดลงไปหน่อยเหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่นำเงินออมออกมาใช้ นะครับกู้ยืมเงินนะฮะเพื่อให้เกิดความเพียงพอในการใช้จ่าย และที่สำคัญเราดูที่มาของแหล่งกู้ยืมเงินนะท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าอันไหนมากสุดนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กู้จากรัฐบาล รองลงมาเท่ากันเลยฮะ หกเปอร์เซ็นต์ คือกู้จากธนาคารกับยืมเพื่อนหรือคนในครอบครัว น้อยลงไปกว่านั้นคือ สี่เปอร์เซ็นต์ กู้จากสถาบันการเงินประเภทอื่นๆและที่มาอีก สองเปอร์เซ็นต์ คือกู้นอกระบบ และ สองเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคือเอาสิ่งของไปจำนำนะครับนี่คือรูปแบบกับสถานภาพการเงินของคนไทยในปัจจุบันที่เกิดขึ้น มันสิ่งที่เรากำลังมองไปและน่ากลัวที่สุดขณะนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยไม่มีเงินเหลือเพียงพอในการใช้จ่ายและตอนนี้ต้องกู้เงิน สัดส่วนถ้ามันกลับกันมันจะดีมากเลยครับ นะ ถ้า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้กลายเป็นว่า สมมุตินะถ้ายี่ถ้า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีเงินเพียงพอแต่ไม่จำเป็นต้องกู้เงินมันก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะฮะแต่ถ้า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าเอาละ นะมี ค่าใช้จ่ายก็ไม่พอแต่ยังพอมีเงินออมเก็บไว้อยู่อันนี้ก็จะดึงได้นานแค่ไหนก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่จากผลสำรวจตรงนี้มันชี้เห็นแล้วนะครับว่านาทีนี้ก็คือเราต้องกลับเข้ามาวางแผน ตั้งสติ ใช้เหตุและผล ชนะด้วยอารมณ์นะจะจะต้องชนะเหนืออารมณ์ ไม่อย่างนั้นแล้วครับระบบของการบริหารจัดการรายได้เงินทองจัดการหนี้ตัดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้เพิ่มผลตอบแทน สิ่งที่เป็นเงินรายได้ประจำมันจะไม่สามารถสร้างสมดุลในกระเป๋าเงินและสุขภาพทางการเงินของครอบครัวและส่วนตัวและทุกสมาชิกครอบของทุกคนในครอบครัวเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่น่ากังวลเกิดขึ้นแล้วนะฮะก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจทุกฝ่ายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของแนวคิดแล้วก็ที่สำคัญให้กำลังใจในการเก็บออมเงินกันไว้ตลอดเวลาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ